สวัสดีครับผมช่างฟอร์ดจากโรงกลึงทรัพย์สมานสุรินทร์นะครับวันนี้จะมา สอนวิธีการตั้งลูกกลิ้งเครื่องอัดเม็ดอันนี้เป็นรุ่นสิบนิ้วนะครับตัวนี้
ใช้จากรถเครื่องนะครับ
ใช้
ใช้กับ เครื่องรถไถเดินตามนะครับ
แต่คูโบต้า
หรือเครื่องคูโบต้าครับ ตัวนี้เป็นเครื่องสิบสองแรงครับ
รุ่นไหนของเรา
ตัวนี้เป็นเครื่องอัดเม็ดสิบนิ้ว หน้าแว่นรูสี่ รูสี่มิล
รูเซมิน
ครับผม
สีลูกกลิ้ง
รูสี่ลูกกลิ้งครับ ตัวนี้
วันนี้จะมารีวิวเรื่องอะไรครับ
อันนี้จะบอกวิธีการตั้งลูกกลิ้งนะครับตัวนี้
อันดับแรก
ตัวแรกครับคลายก่อน
คลายน็อตก่อนเนาะ
นี่ก็คลาย
พูดด้วยพูดด้วย
เนี่ยครับ แล้วก็คลายน็อตตัวตัวผู้ก่อนนะครับ แล้วคลายตัวเมียด้วย คลายออกมาก่อนนะครับนี่อ่ะ นี่ครับคลายออกมาก่อน
ต้องซูมมาก
คลายออกมาปุ๊บ เราก็เวลาเราจะรัดนะครับเราก็ตั้งขันเข้า
อันนี้คือการตั้ง
ใช่ครับตั้งลูกกลิ้งครับ
ตั้งลูกกลิ้งอ่าดันแกนมันดันแกนลูกกลิ้งให้ให้ลูกกลิ้ง
ครับหมุนน็อตเข้า
หมุนถึงหน้าแว่นเอาแค่พอตึงๆก่อน
คือประมาณนี้ครับตึงๆแล้วก็หมุนน็อต
ให้พอตึงๆก่อนแล้วล็อกก่อน
แล้วก็ล็อกตัวเมีย
ใช่
ทุกตัวนะครับทำอย่างนี้ทุกตัวเลย
ทั้งสี่ตัว
ตัวทำอย่างนี้ วันนี้ลูกค้าไม่ได้ให้ลองกับ ชิ้นงานนะครับ ก็เป็นการตั้งลูกกลิ้งอย่างเดียวนะครับ ตั้งให้ถึงหน้าแว่นครับเบาๆพอดีพอดีแล้วค่อยไปตั้งอีกรอบหนึ่งตอนทำงานจริงนะครับ
ถ้ามันเลื่อนได้อย่างนี้เราก็ หันลงไปอีกนะครับ
หันลงอีกนิดนึง ไม่ต้องไม่ต้องหนักมากนะครับแค่ถึงหน้าแว่น ถ้าไปปรับแต่งหน้างานอีกทีหนึ่งตอนมีชิ้นงานลงไปเนาะ โอเคประมาณนี้ ล็อกไว้ก่อน อ้าวล็อกให้เรียบร้อย จะเตรียมเรื่องนี้เลย ไปเอามูเล่เรามา
โอเค
อ่าล็อกให้เรียบร้อย อันนี้คือการตั้งลูกกลิ้งนะครับพอเสร็จพอเสร็จแล้ว เราก็ทำการสตาร์ทเครื่อง สตาร์ทเครื่องนะครับ
สตาร์ทเครื่อง
สตาร์ทเครื่องพอเครื่องทำงานเราก็มาดูการหมุนของลูกกลิ้งอีกทีหนึ่งว่าหมุนดีทุกตัวไหมถ้า หมุนไม่ค่อยดีเราก็ปรับลงไปอีก
จะตั้ง
อ่าแล้วเราก็เตรียม ชิ้นงานที่เราจะมาอัดอย่างเช่น รุ่นนี้น่าจะเป็นอาหารอาหารไก่นะครับ อืมเป็นอาหารไก่แล้วก็มีส่วนผสมทุกอย่างแล้วก็ ผสมเสร็จแล้วก็ลองกำมาใส่ดูก่อนว่ามันอัดเม็ดออกเป็นดีไหมเป็นก้อนเป็นเม็ดดีไหม ถ้าเป็นเม็ดไม่ดีเราก็ปรับลูกกลิ้งแต่งลูกกลิ้งอีกนิดนึง นะครับก็ประมาณนี้ เนาะแต่ก็มาดูอีกทีหนึ่งว่าการสตาร์ทสตาร์ทเครื่องยาก ความหมายคือเรากดลูกกลิ้งแรงไปแล้วก็สามารถถอยถอยถอย ถอยตัวตั้งก่อนแล้วค่อยสตาร์ทแล้วค่อยเริ่มทำการปรับใหม่ก็ได้ เนาะฝั่งนี้ก็
เดี๋ยว ผมมาทางนี้
ครับก็มันจะมี เป็นเป็นการตั้งลูกกลิ้งนะครับเป็นการตั้งตั้งสายพาน ฝั่งนี้เป็นการตั้งสายพานนะครับเวลาเราสตาร์ทเครื่องเสร็จแล้วก็ยกลูกแตะขึ้นดันสายพาน
ให้สายพานมันตึง
ให้สายพานมันตึงนะครับ มันจะทำงานได้เนาะ แบบนี้นะครับ รุ่นนี้เขาเรียกว่าเป็นรุ่น สิบนิ้วสี่ลูกกลิ้ง เป็นฐานคูโบต้านะครับ เราเรียกง่ายๆคือเป็นฐานคูโบต้าหรือฐานเบนซินก็ได้นะครับรุ่นนี้จะใช้กับมอเตอร์ก็ได้เครื่องยนต์ก็ได้เครื่องโซล่าก็ได้แล้วแต่ลูกค้าสะดวกเลย สามารถทำได้หมดเลยเนาะโอเคประมาณนี้นะครับ
ครับ